สนับสนุนโดย All New Corolla Altis So Excited
เฮ้ย โทษทีมาสายอ่ะ เอ๊ะแฟนดาราเธอไม่มาส่งเหรอจ๊ะวันนี้
เธอ เธอดูคู่นั้นสิเหมาะสมกันมากเลยอ่ะ ใช่น่ารักอ่ะชอบ
นี่เรารักกัน หรือเพียงแค่ฉันรักเธอ เมื่อเหงาก็เจอมาพร่ำมาเพ้อแล้วเธอก็หายบินมาไต่มาตอมเด็ดดอมแล้วลาลับไป ผีเสื้อทำกับดอกไม้ เหมือนที่เธอ ทำกับฉัน ก็คิดทุกวัน เราหยุดคบกันดีไหม บอกกับหัวใจ ว่าอยู่กันไปก็ทรมานอยากหายไปจากตรงนี้ก็ถูกความคิดถึงทัดทานปากแข็งได้ไม่นาน ก็หวั่นไหว ผีเสื้อใจร้ายดอกไม้ก็ช่างใจอ่อน จึงไม่อาจถอนพิษความเหงาจากหัวใจ อยู่ให้เขามาตอมยอมให้เขาทิ้งไปใช่สิพี่เสื้อบินได้ แต่ดอกไม้ ได้แค่รอ เมื่อไรถึงพอ หรือฉันต้องรอให้ชิน ให้เธอโผบินดมกลิ่นเกสรให้คุ้มให้พอ
ถ้าอุ้มจะเลิกกับเรา
รักแท้ไม่เป็นใช่
เราก็เข้าใจ
ไหม จึงไม่เข้าใจคนรอ น้ำตา ฉันเอ่อคลอ จึงไม่พอ
ฉันขอโทษ อย่าไปเลยนะ
ให้เธอ เห็นใจ โอ้ พี่เสื้อใจร้ายดอกไม้ก็ช่างใจ อ่อน จึงไม่อาทรพิษความเหงาจากหัวใจ อยู่ให้เขามาตองยอมให้เขาทิ้งไปใช่สิพี่เสื้อบินได้ แต่ดอกไม้ ได้แค่รอ
เป็นไง
พี่เสื้อใจร้ายดอกไม้ก็ช่างใจอ่อน
โอ้ย
เป็นเพลงของพี่เอิ้นขวัญวรัญญาแล้วซึ่งปีนี้นะ
ครับ
ขอพูดเลยตั้งแต่ปีที่แล้วยันถึงปีนี้เลยเป็นปีทองของพี่เอิ้นขวัญวรัญญาอย่างมากเลย
เป็นไง อืม เพราะว่าอะไรคุณทอม
ได้รับรางวัลอ่านี่เลยอ่าอ่าอ่า
อืม ลูกทุ่งมหานคร
จะพูดก่อนทำไมเนี่ย ฉันจะต้องการให้กล้องมันซูมที่หน้าฉันก่อน
อ๋อ แล้วยังไง
แล้วฉันได้พูดเต็มแบบว่าเออเออลูกทุ่งมหานครอย่างเงี้ยคุณก็ชิงพูดโอ้โหเอาหน้าก่อนเลย
อ่านั่นแหละ คุณ ผมคิดว่าคุณคิดไม่ คิดไม่ออกไง
คิดออกดิฉันต้องการแบบหันวับคือหน้าฉันเต็มเต็มกล้องไง
อ่า
จะได้ดังสักที
ไม่เป็นไรไม่ว่าใครจะพูดนะฮะ น้องเอิ้นขวัญปีนี้เป็นปีทองจริงๆนอกจากลูกทุ่งมหานครแล้วล่าสุดเพิ่งได้รับรางวัลไปอีกคุณทอม
ถูกต้องนะฮะ ฉันจะพูด
บอกเลย
ศิลปินลูกทุ่งหญิงปลอดบุหรี่ค่ะ
ลูกทุ่งหญิงเพื่อชีวิตด้วย
นะ
ลูกทุ่งหญิงเพื่อชีวิต
เพื่อชีวิตเหรอ
เออ รางวัลของน้องเอิ้นขวัญน่ะ
ลูกทุ่ง ลูกทุ่งธรรมดาไม่ใช่เหรอ
ลูกทุ่งเพื่อชีวิตน้องเอิ้นขวัญได้เออ
เหรอ เมื่อกี้ซูมใช่ไหมเอาห่างๆเลยคราวนี้เอาห่างๆเลย
อ่า <laughs> น้องเอิ้นขวัญปีนี้ปีทองจริงๆคุณทอมนะฮะได้รับรางวัลไปนะครับ
ค่ะ
ที่สำคัญมีพี่ชายคนหนึ่งได้รับรางวัลนี้ด้วย
ก็คือ
พี่พีเสดิร์ดครับ ได้รับรางวัลเพลงเพื่อชีวิตศิลปินชายปลอดบุหรี่
อืม อ๋อ
อ่า พี่พีเสดิร์ดของเรานี่นะฮะ ก่อนที่จะเลิกบุหรี่เนี่ย เขาเคยติดบุหรี่มาก่อน
อืม
แล้วสามารถเลิกได้นะครับ พี่พีบอกว่าเราเลิกรักผู้หญิงที่รักยังเลิกได้ ทำไมบุหรี่แค่นี้เลิกไม่ได้
โอ้โหคมมาก
ใช่
นะฮะคมจริงๆ
จริง จริงๆคำพูดพี่พีคมกว่านี้ อันนี้ผมลองจำมา อืม
พอๆกับคำว่ารักไหนที่ว่าแน่สู้รักของแม่ยังไม่ได้ประมาณนั้นปะประมาณนั้นปะ
ถูกต้องนะฮะ
บุหรี่เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดี
ใช่
บอกเลยเราบอกเพื่อนบอกคนที่สูบเลยว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี
ครับ อืม
คือเราบอกหวังดีไงเพราะว่าบุหรี่เนี่ยมันทำร้ายตัวของเขาเองคนที่สูบเองไม่ใช่แบบคนรอบข้างแต่ความจริงแล้วเนี่ยคนรอบข้างที่อยู่ใกล้ๆกันนะสมมติว่าผมสูบใช่ไหมอุ้ยผมพูดได้ไงสมมติว่าฉันสูบใช่ไหม
ครับ ใช่ ครับ อืมอืม ครับ
เออเธออยู่ใกล้ฉันใช่ป่ะก็แบบว่าเธอก็จะโดนสองเท่ากว่าฉันนะ
ครับ เพราะว่าสูบเข้าไปฮะ
เพราะว่าควันเนี่ยมันได้รับออกซิเจนแล้วมันก็จะผ่านเข้าไปคูณสองเท่า
อืม พี่พีเสดิร์ดแล้วคุณทอมตอนนี้นะฮะพี่พีเสดิร์ดมีข่าวดีมาฝากแฟนๆด้วย
อ่ะ
ใครที่รักในการเต้นและอยากแจ้งเกิดเป็นแดนเซอร์ของพี่พี
ทำไมเหรอคะ
วันที่แปดนี้นะครับพี่พีเขาจะมองหาแดนเซอร์คนใหม่ออดิชั่นแดนเซอร์คนใหม่มาร่วมงานกับพี่พี
ว้าว
เฮ้ย
จริงเหรอคะพี่พี
เฮ้ย เฮ้ย
คือหนูเนี่ยตื่นเต้นมากเลยที่แบบว่าจะได้เป็นแดนเซอร์ของ
เดี๋ยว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 พี่พีเขาหาแดนเซอร์ผู้หญิงอยู่
ก็ได้ไงผู้หญิงไงคะ อ้าวอ้าวหนึ่งสองสามสี่
ไปไปไปแป๊บนึงหยุดไอ้จิ้งเหลนไฟไปเต้นห้องน้ำไป
อยากจะเป็นแดนเซอ
อ่า
ร์แต่เป็นไม่ได้แต่ต้องบอกเลยว่าน้องๆที่มีความฝันเนี่ยอยากจะเป็นแดนเซอร์อยากจะ entertain คนเนี่ยนะบอกเลยว่างานนี้ห้ามพลาดอย่างแน่นอนเพราะว่าพี่พีเสดิร์ดเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม ใช่ ครับ ใช่ อืม
บอกได้เลยกล้าพูดแบบเต็มปากเต็มคำเลยว่าโชว์ของพี่พีแต่ละครั้งที่ไปคอนเสิร์ตนะฮะเต็มทุกครั้งนะฮะ
เฮ้ยคนเต็ม
ไม่ใช่แสดงเต็มๆนี่แหละ
อ๋ออืม
แสดงเต็มๆคนก็เต็มอยู่แล้วและพี่พีเนี่ยไม่เคยยั้งใส่มีร้อยใส่สามร้อยเลยล่ะ
ใช่ครับผม ถูกต้อง
นะฮะ
นะฮะ
และแดนเซอร์เนี่ยจะมาเต้นเบาๆไม่ได้นะฮะต้องแรงๆเราถึงออดิชั่นกันไงคะ
ใช่ ถูกต้องนะฮะแปดมีนาคมนี้นะครับสามโมงเป็นต้นไปนะฮะติดตามรายละเอียดได้ที่แฟนเพจของพี่พีเสดิร์ดได้เลย
อ่า ถูกต้องนะฮะอย่าลืมไปสมัครกันเยอะๆแล้วนะคะคุณขา
นะครับผม ใช่ นะฮะถูกต้องครับ
งานนี้นะฮะบอกเลยว่าไม่ได้มีกันง่ายๆนะนานๆจะมีทีที่แบบว่าคัดแดนเซอร์กับศิลปินรุ่นใหญ่ขนาดนี้
อืม ครับผมถูกต้องครับ
นะคะ เอาล่ะเอาล่ะช่วงนี้เรามาดูกราฟกันไหมประเด็นที่เราฉากกันแต่ช่วงแรกอ่ะ
ครับใช่ประเด็นมันฉับเผือกวันนี้นะฮะ พี่สอนกลัวอะไร
ถูกต้องนะฮะ
ระหว่างผมคิดว่ากลัวเครื่องบิน
อีฉันกลัวมอเตอร์ไซค์ค่ะ
ครับผมผ่านไปหนึ่งช่วงแล้วเรามาดูกันว่าประชาชนโหวตให้ใครมากกว่ากัน
ค่ะ
มาดูกันเลย
ทำไมฉันน้อยจังเลยอ่ะ
บอกเลยว่าไม่ใช่แฟนคลับผมคนเดียวแฟนคลับพี่ดอกอ้อก็โหวตให้ผมด้วย
โอเคโอเค
อืม
ฉันยอมนะช่วงนี้แต่ว่าช่วงหน้าฉันไม่ยอมเพราะว่าแฟนคลับของฉันเนี่ยจะมาในช่วงหน้า
อ่าเพราะฉะนั้นโหวตมาเยอะๆนะฮะ
ถูกต้องแล้วนะฮะ
ช่องทางโหวตง่ายๆนะฮะ เอส เอ็ม เอส ครับ สี่หกสี่สองตองเก้า
ค่ะหรือว่าเป็นแฟนเพจของเรานะฮะมันเผือกเผาค่ะ
อืม ครับผมใช่นะฮะ ไอ จี ก็มีนะฮะ เอ็ม พี underscore แฟน ที วี
ถูกต้องแล้วนะฮะอย่าลืมโหวตกันมาเยอะๆนะฮะในแฟนเพจก็สามารถมาคอมเมนต์เราขอเพลงเรากดติดตามถูกใจ
ครับผม อืม ใช่
แชร์คลิปวิดีโอของเราก็ได้นะ
ถูกต้องพูดอีกก็ถูกอีกครับทีนี้เรามีหนึ่งหนึ่งผลงานเพลงเพราะๆคุณทอม
ค่ะ
เป็นเพลงนะครับเรียกว่าโด่งดังมากๆนะครับของพี่ศรสินชัยนี่เองก่อนจะไปทราบว่าพี่สอนกลัวอะไรเราเปิดเพลงพี่สอนกันก่อนนะครับชื่อเพลงว่า
อืม มีความคิดฮอดมาฝาก
คิดฮอดนี่แปลว่าอะไร
คิดถึง
อืม
คิดถึงมีความคิดถึงมาฝากนั่นเองนะฮะเป็นเพลงที่แบบว่าใหม่ของพี่ศรเลยหลังจากหัวเก่านั่นแหละฮะ
ครับ อืม ครับ
บอกว่าเพลงนี้เนี่ยตามมาติดติดโด่งดังมากๆคนดูใน YouTube นี่เยอะมากๆฮะเมื่องานดีอย่างนี้แล้วเราก็อยากจะมอบสิ่งดีๆให้คุณผู้ชมนะฮะอยากให้คุณผู้ชมได้ฟังค่ะมีความคิดฮอดมาฝากพี่ศรสินชัยจ้า
ถูกต้อง ใช่
คือเก่าอยู่เด้อถ้อยคำที่เฮาเว้ากัน นับวัน ความหักยิ่งเพิ่มสี่ห้องหัวใจ บ่มีไผมา เติมส่องไปเห็นแต่หน้าเดิมเดิม คือผู้สาวอาย มาเฮ็ดงานอยู่เมืองไกลไฟ สี อายอยู่ทางนี้ เหงาคักหัวใจ เลิกงานกลับมา แล้วก็เหนื่อยแทบตายสิให้เว้าหวานใส่พายถ้าบ่โทรหาผู้สาว มีความคิดฮอดมาฝากจากหัวใจที่น้องเชื่อมันอยู่ไกลก็เหมือนใกล้กันผ่านความห่วงใยสายเก่า เพื่อยามฟ้า สวยแงนเบิ่งผู้เดียวมันเหงา คิดเสียว่าไอ้นั่งนำเจ้า คือมือนั้นแม่ น้องจำได้บ่ ยามฟ้าฝนพัดหัวใจ ให้หนาว กอดหาเขา มันในการรอ มาโชคเปิดทางแล้วอายสิฟ้าวไปขอ มือนี้ให้รอได้ บ่ กับความคิดฮอด มีความคิดฮอดมาฝากจากหัวใจที่น้องเชื่อมันอยู่ไกลก็เหมือนใกล้กันผ่านความห่วงใยสายเก่า เพื่อยามฟ้าเสสวยแงนเบิ่งผู้เดียวมันเหงา คิดเสียว่าไอ้นางน้ำเจ้า คือมือนั้นแม่ น้องจำได้บ่ ยามฟ้าฝนพัดหัวใจ ไอ้หนาว กอดหาเขา มันในการรอ เมื่อโชคเปิดทางแล้วอายสิฟ้าวไปขอ มือนี้ให้รอได้ บ่ กับความคืดฮอดอยู่ไปก่อนได้ บ่ กับความคืดฮอด
กับศรสินชัยชุดใหม่ ชุดที่ เจ็ดบ่ตายแต่อ้ายเจ็บ วันนี้ในรูปแบบ ซี ดี และ ดี วี ดี มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ร้าน Imagine ร้านซีดีชั้นนำทั่วประเทศ ดาวน์โหลดทั้งอัลบั้มได้ที่ ดอกจัน หนึ่งสองสาม เจ็ดศูนย์สองหนึ่ง
เกาะติดทุกข่าวลึก รู้จริงทุกข่าวลับ แฟนติดข่าว
พีเสดิร์ดเปิดโปรเจกต์พิเศษเฟ้นหาแดนเซอร์หน้าใหม่เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในวงสำหรับผู้ที่มีใจรักในการเต้นนะครับไม่ควรพลาดพกความมั่นใจแล้วก้าวมาออดิชั่นด้วยตัวเองครับในวันอาทิตย์ที่ แปด มีนาคมนี้เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาครับที่สตูดิโอสัมมากรรามคำแหง หนึ่งร้อยสิบสอง โอกาสดีๆรอคุณอยู่ครับ
ตอนนี้ผมก็ประกาศรับสมัครแดนเซอร์นะครับเพื่อที่จะมาทัวร์คอนเสิร์ตกับพวกเรานะครับน้องสาวคนไหนถ้ามีความฝันอยากจะเป็นแดนเซอร์พีเสดิร์ดวันนี้เราเปิดโอกาสให้พวกคุณเต็มที่เพื่อที่จะได้มาแสดงความสามารถนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆน้องๆทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็มาพร้อมความตั้งใจ
เกลียดความโสดโกรธความเหงา อยากเอาไม้ฟาดมันให้กระเด็นโสดบวกเหงาเท่ากับเศร้าคูณเซ็งตายทั้งเป็นเล ยนะแบบนี้
น้องๆแดนเซอร์ก็จะมีหน้าที่ถ่ายทอดความเป็นวัฒนธรรมไทย เพลงของพีเสดิร์ดก็จะมีเพลงเกี่ยวกับวัฒนธรรมมาเกี่ยวข้องด้วยทุกๆคอนเสิร์ตก็จะมีสิ่งเหล่านี้อยู่ เพราะฉะนั้นแล้วแดนเซอร์ที่จะมาอยู่ในวงพีเสดิร์ดสามารถที่จะรำไทยได้เซิ้งอีสานได้ ถ้าใครที่รักวัฒนธรรมไทยรักความเป็นไทย ผมว่าสบายแน่นอนครับ หวังว่าน้องๆทุกคนคงจะได้มาร่วมงานกันกับพวกเรานะครับ
เกาะติดทุกข่าวลึก รู้จริงทุกข่าวลับ แฟนติดข่าว